บอสครับ มีพนักงานบางคน แอบเอาของบริษัทไปใช้ส่วนตัวครับผมเห็นมากับตาเลยนะครับบอส
ใคร
นาครับ
ขวัญดาว ขอข้าวเพิ่มอีกหน่อยนึงได้ไหม
ได้เลยจ้ะ นี่จ้ะ
ไอ้นามันเอาข้าวกล่องไปไหนของมันวะ
ขวัญดาว ขอขนมเพิ่มอีกสองกล่องได้ไหม
นา วันนี้ฉันให้เธอเพิ่มได้แค่อีกกล่องเดียวนะ ไอ้คอมมันจ้องอยู่อะ ไอ้คอมมันยิ่งขี้ฟ้องด้วย เดี๋ยวถ้ามันไปฟ้องบอสอะฉันจะเดือดร้อนเอา มาเดี๋ยวฉันใส่ถุงให้ดีกว่า นี่จ้ะ
ไอ้นามันเอาข้าวกล่องกับขนมไปไหนได้ทุกวันวะ เรื่องนี้ ต้องถึงหูบอส เออ บอสครับ มีพนักงานบางคน แอบเอาของบริษัทไปใช้ส่วนตัวครับผมเห็นมากับตาเลยนะครับบอส
ใคร
นาครับ ผมเห็นไอ้นามันเอาข้าวกล่องกับขนมที่บริษัทแจกให้เอาออกไปข้างนอกแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนไม่รู้ทุกวันเลยครับ หรือว่า มันจะเอาข้าวกล่องกับขนมไปขายครับบอส
โอเค คุณกลับไปทำงานเถอะ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการเอง
ครับบอส
แม่จ๋า ค่อยๆลุกนะจ๊ะแม่ ไปสูดอากาศข้างนอกบ้างนะแม่
จ้าลูก
ค่อยๆลุกจ้ะ ค่อยๆเดินจ้ะแม่ค่อยๆนั่งค่อยๆนั่ง กินข้าวก่อนนะแม่
ลำบากลูกอีกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะแม่ เพื่อแม่ลำบากแค่ไหนหนูก็ทนได้ค่ะ กินเยอะๆนะแม่เดี๋ยวหนูต้องรีบกลับไปทำงานต่อ กินให้หมดเลยนะแม่เดี๋ยวจะได้กินยา บอสเรียกฉันมาพบ ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
นั่งก่อนสิคุณนา ผมขอถามคุณตรงๆเลยนะ คุณเอาอาหารเอาขนมที่บริษัทแจกให้ออกไปข้างนอกทุกวัน คุณเอาไปไหน เอาไปทำอะไร
เออ ฉันเอาไปให้แม่กินค่ะ คือแม่ฉันไม่สบายอยู่บ้านคนเดียว ฉันก็เลยเอาไปให้แม่กินเองทุกวันค่ะ เออ แต่ถ้าบอสไม่โอเค ฉันไม่เอาไปให้แม่กินก็ได้ค่ะ
ใครบอกว่าผมไม่โอเค ผมดีใจ ที่เห็นคุณทำแบบนี้ ผมดีใจที่เห็นคุณเป็นลูกที่รักและกตัญญูต่อแม่ แม่คุณคงภูมิใจในตัวคุณมาก เพราะว่าคุณ เป็นลูกที่น่าภูมิใจมากๆ ทำในสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ต้องสน ไม่ต้องแคร์ไม่ต้องคิดมากว่าใครเขาจะมองเรายังไง
ขอบคุณมากค่ะบอส
ขอนดาว วันนี้เปลี่ยนล็อกกินข้าวใหม่เหรอ
ใช่ค่ะบอส ตรงนั้นแดดมันลงอะค่ะ
เออขอนดาว เดี๋ยวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ ทำข้าวกล่องเผื่อคุณนาสองกล่อง ผมอนุญาตให้คุณเอาข้าวกล่องกลับไปฝากแม่คุณได้ คุณรับเงินนี้ไว้นะ ผมขออนุญาตช่วยค่าหยุกค่ายาให้คุณแม่คุณนิดหน่อยนะ
ขอบคุณมากนะคะบอส
บอสเรานี่ใจดีที่สุดเลยค่ะ
บนโลกใบนี้ มีหลายสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อย่างเช่นความรัก ความกตัญญูของลูกที่มีต่อแม่ ที่คุณนาเอาข้าวกล่องเอาขนมออกไปข้างนอกทุกวัน เพราะคุณนาเขาเอาไปให้แม่เขากิน คุณนาเขาต้องเหนื่อยต้องลำบากมากแค่ไหน ที่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์เอาข้าวไปให้แม่เขากินทุกวัน เราควรภูมิใจ ที่เรามีพนักงานที่ไม่ใช่แค่คนขยัน แต่ยังเป็นคนที่มีหัวใจกตัญญู พนักงานแบบนี้แหละ ที่สมควรยกย่องและชื่นชม
นา ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ ที่ฉันเข้าใจผิด
ไม่เป็นไร แค่ทุกคนเข้าใจ เราก็ดีใจแล้วแหละ ขอบคุณทุกคนมากนะ
คุณคอม จำไว้นะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินอะไร ถ้าเรายังไม่รู้ ไม่เห็น ไม่เข้าใจ เพราะทุกๆการกระทำย่อมมีเหตุผลของการกระทำเสมอ
ครับบอส ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
มีหลายสิ่งบนโลกใบนี้ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อย่างเช่น ความรักความกตัญญูของลูกที่มีต่อพ่อแม่ อย่าด่วนตัดสินอะไร ถ้าเรายังไม่รู้ ไม่เห็น และไม่เข้าใจ เพราะทุกๆการกระทำย่อมมีเหตุผลของการกระทำเสมอ
อะไรนะคะแม่ นัดดูตัวอีกแล้วเหรอคะ
อะไรนะ นัดดูตัวแทนแก
นี่สิ ถ้าแกไม่ไปอ่ะ ก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่อีก
ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ หนูไปก็ได้ค่ะ ถ้างั้นแม่ส่ง location มาให้หนูด้วยนะคะ
นัดดูตัวรอบนี้ พี่ช่วยไปทำให้มันพังหน่อยนะ ส่วนเรื่องสืบทอดกิจการที่พี่ไม่อยากทำอ่ะ เดี๋ยวผมจัดการเอง
นั้นได้สิ เรื่องนี้พี่ถนัดอยู่แล้ว
เฮียคะ พอดีหนูมีธุระค่ะ ถ้าเกิดว่ารถซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย รบกวนไปส่งให้หนูเลยนะคะ
ใช่ครับ
เอ่อสวัสดีครับ ผมชื่อคิว เป็นลูกเจ้าสัว เพิ่งเรียนจบมาจากนอก ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อผมเป็นลูกมหาเศรษฐี เพิ่งเรียนจบมาจาก
สวัสดีค่ะ
ออกซ์ฟอร์ด ต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีนัดกับ woman อีกหลายคนเลยอ่ะ เดี๋ยวงั้นเชิญคุณเนี่ยแนะนำตัวก่อนเลยครับ อืม คุณเป็นถึงคุณหนูไฮโซ ซี อี โอ บริษัทใหญ่โต มีมันนี่เยอะขนาดนี้เนี่ย คุณยังต้องออกมาดูตัวกับผู้ชายอีกเหรอ หรือว่าตัวคุณเนี่ยมีพ่อเบิ้ลอะไรหรือเปล่า Lady ขออเมริกาโน่ส้มหวานน้อยแก้วหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงเนี่ยจะดิ้งอะไรดีครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมาก
ถ้างั้น ขอเป็น water ให้คุณผู้หญิงแก้วหนึ่งนะครับ คุณก็รู้นะครับว่าผมเนี่ย เรียนจบมาจากนอกเป็นคนที่ค่อนข้างโอเพนน่ะ ผมว่าเราสองคนเนี่ย ไปเปิดโรงแรมคุยกันดีไหมครับ เออ เออ
ก็ลองดูสิ
เออเออคุณนี้คุณครับวันนี้ไม่ว่างวันหน้าก็ได้นะครับ ฮัลโหลเคโอ เรื่องของแกเนี่ยพี่จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่แกอย่าลืมจ่ายค่ายาให้พี่ด้วยนะเว้ยอู้ อืม
แม่คะ แม่แนะนำคนอะไรไม่ให้หนูคะเนี่ย หน้าตาเนี่ยก็ดีนะคะ แต่ว่าสมองเนี่ยปัญหากับ
นี่มันรังแกลูกเหรอ เดี๋ยวแม่หาคนใหม่ให้
พอเลยค่ะแม่ แม่คะ หนูขอร้องเลยค่ะ เลิกหาผู้ชายลูกมหาเศรษฐีมาให้หนูสักที แค่นี้นะคะ ฮัลโหลค่ะเฮีย รถของฉันซ่อมเสร็จหรือยังคะ
เอ่อขอโทษทีนะครับคุณลูกค้าพอดีช่วงเช้ามีเด็กลางานไปหนึ่งคนก็เลยไปส่งรถให้ไม่ทันเดี๋ยวยังไงถ้าเด็กกลับมาผมจะรีบให้เขาเอาไปส่งเลยนะครับยังไงรบกวนคุณลูกค้าช่วยส่ง location มาให้ผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ารถเสร็จแล้วเนี่ย ส่งมาให้ฉันด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงฉันส่ง location ให้ค่ะ
อ้าวพวกกลับมาพอดี ลูกค้าเขาจะใช้รถนายเอารถไปคืนให้ลูกค้าด้วย
ได้ครับเฮีย เดี๋ยวเฮียส่ง location ให้ผมด้วยนะครับ
ได้
สวัสดีครับคุณลูกค้าเอ้ยผมอยู่หน้าตึกแล้วนะครับ
อ้าว คุณนี่เองอ่ะ นี่คุณไม่ใช่
อ้าว นี่มันซีนี่นา ตั้งแต่เลิกกับฉันไปเนี่ยก็ยังอยู่ตัวคนเดียวยังโสด สงสัยไม่มีใครเอาใช่ไหม
แบ๊บ ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะคนที่แบ๊บบอกว่า ไม่มีความเป็นกุลสตรีจืดชืด
ดูๆไปแล้วเนี่ย คงจะเป็นผู้หญิงหน้าโง่คนใหม่ ที่มาช่วยคุณใช้หนี้การพนันสินะ
นี่เธอพูดอะไรอะฮะ เธอรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยฉันเป็นถึงนักธุรกิจใหม่ไฟแรง แล้วก็มีคนที่รักทั้งสวยทั้งเก่งใช่ไหมบี
ใช่ค่ะแบ๊บ เพราะเราสองคน เหมาะสมกันยิ่งกว่ากิ่งทองใบหยกซะอีก
ผู้หญิงปากเสียอย่างเธอเนี่ย โสดก็ไม่แปลก เพราะไม่มีผู้ชายคนไหนเนี่ยเขาอยากคบกับเธอหรอก
ใครบอกล่ะ ว่าฉันไม่มีแฟน นั่นไงแฟนของฉัน ที่รักคะ มาถึงแล้วเนี่ยทำไมถึงไม่โทรบอกฉันล่ะคะ คุณ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ช่วยฉันเนี่ยฉันจะเปิดโปงเรื่องของคุณที่คุณแอบมานัดเดทกับฉัน คนนี้ไงล่ะแฟนใหม่ของฉัน
สวัสดีครับ คุณเองเหรอ แฟนเก่า ที่ไม่เอาไหนอ่ะ
นี่แก อี นี่กลิ่นอะไรอะ
ลมหืม เบ๊บกลิ่นอะไรเหม็นมากเลยอะ
ขอโทษด้วยนะครับพอดีผมรีบไปหน่อยไม่ทันล้างมืออ่ะ
อ๋อที่แท้เนี่ยแกก็เป็นแค่ช่างซ่อมรถกระจอกกระจอกนี่เอง สี่ตั้งแต่เธอเลิกกับฉันไปเนี่ยเธอก็ไปคบกับช่างซ่อมรถจนๆเนี่ยนะ สุดท้ายเนี่ยก็มีแต่คนจนๆเท่านั้นแหละที่จะเอาเธอ สิ ฉันจะบอกอะไรให้นะตอนนี้บริษัทของฉันเนี่ยกำลังจะได้เป็น partner กับบริษัท พี เอ็น เค Group ของคุณคิวและฉันกับคุณคิวเนี่ยเราก็กำลังได้จัดงานเลี้ยงกัน อ๋อช่างจนๆอย่างแกเนี่ย ต่อให้คบกับลูกคุณหนู ก็ไม่มีวันหรือมีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงนี่หรอก
งานเลี้ยงแบบเนี้ยถ้าผมอยากไปนะ ผมไปได้เสมอแหละ
แกนี่มันขี้โม้จริงๆเลยนะ ฉันจะคอยดูแล้วกัน ไปกันเถอะบี
ค่ะแบ๊บ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉัน
นี่ทุกคนวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ฉันเนี่ยจะได้เซ็นสัญญาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท พี เอ็น เค มันเป็นวันที่ฉันเนี่ยมีความสุขมากที่สุดเลยรู้ไหม และวันนี้เนี่ยฉันก็ได้ชวนแฟนเก่าของฉัน ที่ชอบดูถูกฉันว่าจนมางานนี้ด้วยแล้วพวกนายรู้ไหมว่าตอนนี้แฟนใหม่ของนางเนี่ยเป็นแค่ช่างซ่อมรถจนๆกระจอกกระจอกอะ
แล้วแฟนนางเนี่ยนะใส่ชุดช่างสกปรกไม่พอทั้งตัวเหม็นแต่กลิ่นน้ำมันเครื่องอ่ะฉันนี่คืออยากอ้วกมากเลยอะแก
ไม่เข้าใจเลยทำไมซีต้องเอาช่างกระจอกกระจอกแบบนี้มาเป็นแฟนด้วย
รสนิยมของนางเนี่ยยิ่งอยู่ยิ่งต่ำนะ
แล้วแบบนี้นางจะกล้ามางานเลี้ยงไหมเนี่ย
ใครบอกเราว่าฉันจะไม่กล้ามา
สวัสดีนะครับ
โอ้โห ไม่เลวเลยนี่ช่าง ชุดเนี่ยเช่ามาเท่าไหร่
แหมเบฟช่างกระจอกกระจอกแบบเนี้ยไม่มีปัญญาเช่าชุดหรอกแต่แฟนเก่าคุณเขารวยไม่ใช่เหรอคะ ยังไงซะก็ต้องเป็นหล่อน ที่เช่าชุดให้ช่างกระจอกกระจอกคนนี้
เธอเองก็คงไม่รู้สินะ ว่าไม่ใช่ผู้ชายทุกคนที่จะเหมือนแฟนของเธอ ไม่ใช่แค่ให้ผู้หญิงเนี่ย ช่วยซื้อเสื้อผ้าให้หรอกนะ แต่ยังให้ผู้หญิงช่วยใช้หนี้การพนันให้เขาอีก
นี่แก
พูดอย่างนี้ก็หมายความว่า ไอ้ชุดเน่าๆที่ช่างคนนี้เขาใส่อยู่เนี่ยเธอเป็นคนเช่าให้ใช่ไหม
นี่คุณทำอะไรเนี่ย
ทีนี้เนี่ย แกคงจะชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยแพงไม่เบาเลยสิ ถ้าแกไม่ได้ใช้เงินของผู้หญิงจริงๆเนี่ยทีนี้แกจะเอาเงินที่ไหนมาชดใช้เขาไอ้แมงดา
นี่คุณ
เธอเองก็เหมือนกัน เมื่อก่อนเธอพูดจาดูถูกเหยียดหยามฉันสารพัดแล้วตอนนี้มันยังไง เธอก็มีปัญญาหาแฟนได้แค่พวกกระจอกจนๆอ่ะ
ช่วยพูดจาให้เกียรติหน่อยนะครับ ประธานคิวมาแล้ว
สวัสดีครับประธานคิว ผมเนี่ยเป็นหุ้นส่วนคนใหม่ของ
พี่ฟู่ครับ สวัสดีครับพี่ เรื่องธุรกิจที่บ้านเนี่ยผมช่วยจัดการคุยกับพ่อแม่ของพี่ให้แล้วนะครับ
พี่ว่า แกต่างหากล่ะที่เป็นลูกแท้ๆของพ่อแม่พี่พูดอะไรก็เชื่อหมดเลย
โอ้พี่ฟู่ พี่ฟู่ช่วยทำให้การนัดดูตัวของผมพังส่วนผมก็ช่วยจัดการคุยกับพ่อแม่พี่ เราสองคนเนี่ยเจ้ากันแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะคะ การนัดดูตัวพัง นี่ พวกคุณสองคน
เออ ท่านประธานคิวครับ คือผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครล่ะครับ
คนนี้เหรอ คนนี้ก็คือคุณฟู่ประธานบริษัทพี่น้องกันแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผมตอนนี้
อ๋อครับ คือเรื่องระหว่างผมกับเขาเนี่ยมันเป็นแค่การล้อเล่นกันนะครับ ท่านประธานคิวเนี่ยอย่าถือสาเลยนะครับ แล้วเราสองคนเนี่ยก็ยังมีธุรกิจที่ต้องทำร่วมกันนะครับ
ธุรกิจเหรอ
ครับ
ธุรกิจอะไรอ่ะ
ท่านประธานคิวเนี่ยอาจจะยุ่งจนลืมนะครับ ก็ธุรกิจบริษัทของผมกับบริษัท พี เอ็น เค ไงครับ
อ๋อ ผมจำได้แล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมได้ยินมาว่า ธุรกิจที่บริษัทคุณทำอยู่ เป็นธุรกิจสีเทาผิดกฎหมาย ไม่ใช่แค่บริษัท พี เอ็น เค ที่จะไม่ร่วมงานกับคุณนะครับ แต่จะมีบริษัททั้งวงการ ก็จะไม่ร่วมงานกับคุณอีกต่อไป
เออท่านประธานครับ คือ อภัยให้ผมได้ไหมครับ ผมผิดไปแล้วครับ ยังไง สิ ช่วยฉันพูดหน่อยสิ
ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะคะ เขายังใช้อำนาจในทางที่ผิด แอบเอาเงินของบริษัทไปเล่นการพนันจนหมด ตอนนี้ บริษัทของพ่อตาเขาก็เหลือแค่ชื่อบริษัท และแบบนี้ใครจะอยากร่วมลงทุนด้วยล่ะคะ
เป็นไปไม่ได้อ่ะ ก็ แฟนฉันบอกว่าเขาจะไม่กลับไปเล่นพนันอีกอ่ะ คุณตอบฉันมาสิ
ตื่นสักทีเถอะค่ะ อย่าให้ความรักมันบังตา
อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สูตรผมเนี่ยผมสั่งตัดจากฝรั่งเศส ราคาห้าแสนบาท ชดใช้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทนายเนี่ยติดต่อผมไป ไปเราไปกันเถอะ
เชิญครับ นะครับพี่สิ
เอาไงดีอะบี
ช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมคะ คนผู้ชายทั้งสองท่าน
อ่า เรื่องนี้ ไม่เกี่ยวกับพี่ฟู่นะครับ ทั้งหมดเป็นแผนของผมเอง
ก็คิวเขามีคนที่เขาชอบอยู่แล้วอ่ะเขาก็เลยให้ผมเนี่ยไปนัดดูตัวแทน พวกเราเป็นเพื่อนกัน ผมก็ต้องช่วยเขาอยู่แล้วอ่ะ
นี่พวกคุณสองคนสวมรู้ร่วมคิดกันอีก
เรื่องนัดดูตัวเมื่อวานเนี่ย อืมผมก็รู้สึกไม่ดีนะครับที่ทำแบบนั้นกับคุณ แต่ก็เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
ก็เพราะว่าเขามีใจให้กับคุณไงครับ